Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะผมเซจิเองและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Timelie ซึ่งเกมนี้เป็นเกม Puzzle ที่คนไทยเป็นคนสร้างนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มเกมใหม่ ไป โอเค แม่สาวน้อย นอนดีๆ เห็นกางเกงในแล้วหนูเอ๋ย เอ้ย ยังอีก อ่ะลุกลุกลุกดีๆหนู เออ โอเค ลุกขึ้นมาแล้ว โอเค ไหนดูสิ เอ๊ะ คลิกเพื่อเดิน โอเค อ๋อ เป็นเดอะอ๋อ เดินได้ตามบล็อกแบบนี้ อ๋อ โอเค เหมือนเราตื่นมาในห้องแลบหรืออะไรสักอย่างนะ เหมือนเป็นแลบอะไรสักอย่างอะ เลื่อนมุมกล้องซูมเข้าซูมออก อ๋อ อันนี้คือซูมออกสุด โอเค อันนี้เป็นเหมือนห้องแลบอะไรบางอย่าง เราคือใคร เราตื่นมาที่ไหน ไม่มีใครตอบได้ มีเพียงสาวน้อย และ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเอ้ย น้องรู้รหัสได้อย่างไร แสดงว่าน้อง ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกัน น้องอาจจะเป็น เป็น ล่วง ไม่ล่วง อันนั้นแน่ เอา มีทางใหม่เฉย มันคืออะไรอะ Infinity Stone ป่ะ Power Stone อะไรอย่างงี้ Space Stone แตะปุ๊บได้พลัง พาม เฮ้ย ได้พลัง พลังอะไรเอ่ย กด Space Bar เพื่อใช้พลัง อะไรอะ ย้อนเวลา โอ้ นี่มัน Time Stone เราเป็น Doctor Strange แน่นอน โอ้โห รับรอง เตรียมตัว หรือว่านี่มันจะเป็นฐานของ Avenger ผมว่านี่น่าจะเป็นฐาน Avenger แน่ๆ ตะกี้เราเก็บ Time Stone มา สุดยอด โอเค ตรงนั้นมีแผง นี่ ต้องไปเปิดอันนี้ ไปเปิดอันนี้แล้ว ประตูนี้ก็จะเปิดใช่ไหม ตุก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  เสร็จปุ๊บก็ไปตรงนี้ เปิดอันนี้ เปิดอันนี้เสร็จปุ๊บประตูนั้นก็จะเปิด ปุ๊บ แล้วเราก็ไปตรงนี้กดปุ่มสีแดง ประตูนี้ก็จะปิด ประตูนี้ก็จะเปิด แล้วเราก็ออกทางประตูเหลืองที่เพิ่งเปิดตะกี้ What the fuck กด ตุ๊ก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 โอเค easy ใครๆก็ทำได้ โอเค ตรงนี้ก็ใช้พลัง เอ้ย Doctor Stone ทุย Doctor Strange เอ้ย เป็นไรอะ เอ้า เอ้า เอ้ย น้อง เกิดอะไรขึ้น ปวดหัว โอ้โห คิด puzzle เมื่อ <gasps> อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เอาแล้ว โอ้โห ถือกระบอง เฮ้ย น้อง น้องลุก น้อง เอาแล้ว เอ้ย ตัวนี้ด้วยเหรอ เอ้ย วิ่งเร็วน้อง เนาะ อุ้ย อย่า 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 อย่าเดินออกมา ไม่เอา ไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ยโอ้ย ตามเข้าประตูมาด้วย โอ้โห โอ้ วิ่ง วิ่งเร็วน้อง วิ่งให้ไว วิ่ง อย่าสะดุด อย่า ไม่เอา ลมพัดแรง ไม่แรง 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 ชิว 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 โอ้ย ตามไม่ทันหรอก ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน ตามไม่ทันก็บะ โอ้ มีเบี้ยด้วย เอ้ย น้องปวดหัวอีกแล้ว วิ่ง วิ่ง มันวิ่ง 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 โอ้ย น้องวิ่งได้แต่วิ่งด้วย วิ่งได้แต่วิ่งด้วย วิ่ง โอ้ย วิ่งแล้ว โอ้ย น้อง น้องวิ่งแล้วน้องไม่วิ่ง โอ้โห เดิน อ่ะ เดินก็ได้ เดิน อ่ะ เดินไป เดิน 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 เดินบ่ไหวแล้วเด้อ ล่วง ล่วงไหม ล่วง อ่ะ คาน อ่ะ เดิน น้อง น้องพักสักหน่อยไหม หุ่นยนต์มันตามมาไม่ได้แล้วอ่ะ น้อง เดี๋ยว น้อง น้อง อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เอ้า เฮ้ย วิ่งต่อน้อง เอ้ย เอ้ย น้องมีพลังเรียกเบี้ยหมากรุกหรือเปล่า น้อง มาอีกแล้ว นั่นไง นั่นไง อุ้ย เอ้า น้อง เวละ ตก เฉย เฉยเลย ย้อน อุ้ย ย้อนเวลาได้ อุ้ย กด A Shift เพื่อเร่งความเร็ว อ๋อ แล้วเราจะหยุดได้ตรงไหนอะ กด D เพื่อไปในอนาคต อ๋อ มาตรงนี้ แล้วเราก็หยุด กด D เพื่อรอ อ๋อ โอเค แล้วก็ซ่อม อ๋อ เจ๋งเป้งยังเจ๋งอะ พี่อย่างฉลาดเฮ้ยเกมน่าสนใจนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด โอเค กด Space Bar เพื่อดำเนินตามแผนการอ๋อ โอ้ยเมื่อกี้คือเรา ยังไม่ได้ทำจริงๆเราแค่ คิด แผนการเหรอเนี่ย โห ไหนดูดิ ไม่ นี่แผนขั้นที่1แผนขั้นที่1เอาแล้วแผนขั้นที่2เรียบร้อยล่วงและรอ แล้วก็ใช้พลัง ปิ้งกลับมาแล้ว เรียบร้อยโอ้โหแผน สุดยอดอะ มีอะไรให้คิดเยอะเลยนะเนี่ย สามารถทำได้แบบเนี้ย มีพลังขนาดนี้ puzzle ต้องเจ๋งแน่ๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อันนี้คืออะไร เป็นแท่น น่าจะเป็นแท่นแบบแค่ไม่ให้กลับไปเฉยๆหรือเปล่าแบบ มาบล็อกทางเอาไว้ โอเค เหมือนเป็นด่านให้เลือกใช่ไหม หรือเปล่า ใช่ โอเค เอาเดินไปให้เองเลย ด่านแรก โอเค โอ้ อ๋อโอเค อัดเรียบร้อยเนาะโอเคอัดได้อยู่ ไป chapter 1 chapter 1มา โอเคมีไอตัวนั้นอยู่ มีหุ่นยนต์อยู่โอเค เริ่มการวางแผน ก่อนอื่นสังเกตพฤติกรรมศัตรู รอจังหวะที่เหมาะสม อ๋อแล้วมันก็จะกด แล้วเราก็ เดินไป แล้วลองดูพฤติกรรมปื๊ด มันไปไหนอะ อ๋อมันเดินวนอยู่แค่นั้นเนาะ โอเคได้ ถ้างั้นรอมันเดินไปตรงโน้น โอเค ย้อน เราจะ โอเคแล้วก็เดินไป โอเคไปต่อไปต่อ แล้วเราก็ เดินตามมันไป ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอ้ย ไม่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  ตะกี้ผมเสียเวลานิดนึงหรือเปล่าใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ไป นี่เดินตามไปเลย เลี้ยว ไป เรียบร้อย easy โอ้โห ไป ดำเนินแผนการเลย หนู
ก็หลบ
let's go หนีอย่างง่ายดาย โอเคมาในห้องถัดไปไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ซูมเอาออกมาไม่มีอะไรเลยงั้นหรอเอ๊ะ นี่เราเดินผ่านไปได้เลยนี่ อุ้ย ย้อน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  โอเคโอเค ผมว่าต้องหลบอยู่ตรงนี้ก่อน ตัวเขียวตัวแดง ตัวเขียวเปิด โอเค แล้วก็ปิดอันนี้ โอเค แล้ว เราก็ตามตัวเขียวเข้าไปเลยได้ไหมไม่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  ตรงนี้โอเคแล้วก็รอ ตัวเขียวหันหลบปุ๊บ กด แล้วก็ไปตรงนี้มุมอับปุ๊บไป โอเคเรียบร้อย ไปดำเนินแผนการ โอเค ไหนต่อไปทำอะไรปาม โอเค เราจะ ต้องรอให้มันหันไปอย่างนี้โอเค แล้วก็เดินเย้ย อ่ะอยู่ตรงนี้ก่อน วาย เดี๋ยว ถ้าเกิดเราหันมาอย่างนี้เลยไปอย่างนี้ ย้อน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 ถ้างั้นอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว รอ ไปตรงนี้ ไปนี่ โอ้ทันด้วยแฮะ แล้วก็ เดินตามหลังไปอุ้ย อุ้ย อย่าโลภอย่าโลภ อย่าโลภอย่าโลภ โอเคไปตามไปเลย ตุกดิกดุกดิกดุกดิก วาย โดนเห็น ไม่ ย้อน โอเคเดี๋ยวน้องอยู่เฉยๆก่อน อุ้ยเห็นนี่เหรอ ทางเนี้ย ยังเห็นอีก ถอย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไม่เห็นไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็นไป โอเค เปิดประตู เรียบร้อย ไปเลยน้องตามแผน คือไม่รู้ว่าน้องเขาแบบ เห็นภาพในอนาคตแล้วน้องเขาก็แบบทำตามได้ทุกอย่างได้ยังไงนะ คิดถึงเห็นแต่มันไม่มีตื่นเต้นบ้างเลยเหรอแบบ เฮ้ย มัน ไม่กดดันเหรอ ไม่เข้าใจ มันไปทางโน้น แล้วไงอ่ะ ขอดูพฤติกรรมมันก่อนนะ ปิ๊บ เอ้ามันวนอยู่แค่นี้เหรอ จริงปะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ย ก่อนอื่นก็ ลองไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดกดปิดตรงนี้ปุ๊บ ประตูนั้นก็จะปิด ถ้ากดปิดอันนี้ประตูนั้นอ๋อ รู้แล้ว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  โอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้นี่ น้องยืนรอตรงนี้นะ น้องยืนรอตรงนี้ น้องรอตรงนี้เลย โดนเจอแล้วโดนเจอแล้ว วิ่งมา เร็วจังเลยอ่ะทำไมวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ โอเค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 ถ้าอย่างนั้น น้องเข้าไปตรงนี้ เปิดประตูม่วง เปิดประตูม่วงป๊าบโอเค เอาอ๋อ เปิดประตูม่วงตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก แล้วทีนี้นะทีนี้น้องก็ ยังไงวะ ให้โดนเห็น ให้โดนเห็น โดนเห็นปุ๊บวิ่งวิ่งไม่ทันบ้าหรอ บ้าแล้วบ้าแล้ว โอ้โห มา เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเค เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ก็เร็วไปอันนี้รีบไป โอเค รอก่อนรอก่อน ดึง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 โอเค แล้วทีนี้ รู้แล้วนี่ไงนี่ไงให้มันสแกนรอบตัว สแกนรอบตัวเจอแล้วกด ไม่ทัน โอ้โห เดี๋ยวถ้างั้นถ้าเราขยับมาอีก อันนี้โอเคกดเรียบร้อยเอ้ย ไม่ ถอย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  ถอยมานิดถอยมานิดโอเคกดอันนี้ก่อน เอาไม่เอาไม่เอาเราจะประหยัดเวลา โอเคระหว่างที่มันเดินมาตรงนี้แล้วก็กดอันนี้แล้วอันนี้กดปั๊บเรียบร้อย โอ้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะก็ไม่ได้ใช้เวลานานเลยอ่ะนะ มันก็ง่ายๆอ่ะครับ ง่ายตรงไหนวะ โอเค ลุยเลยตามแผนเลยน้อง โอเค มาดูกัน น้องเดินไปที่ประตูเขียวแล้วทีนี้น้องก็ปิดประตูม่วงปั๊บปั๊บปั๊บพอสแกนปุ๊บประตูเขียวเรียบร้อยปิด easy โดนขังเลยจ้า <laughs> โอเค เอ๊ะ อะไรอะ อะไรเขียวๆน้อง ทางออกอยู่ประตูขวาลูกทางนั้นไม่ใช่ทางออกนะ คืออันนั้นน่าจะเป็นช่อง <gasps> แมว แมว น่ารัก เอ้ยอะ แมวแมวไปไหน แมวกลับมานี่ลูกกลับมากลับไปไม่น้องไม่นะ ไม่เจ้าหนูจะหนีไปไหนกุ้งยิงกุ้งยิง โอเคมี Infinity Stone ให้เก็บอีกแล้ว โอเคมาดูพฤติกรรมหุ่นยนต์กันก่อนโอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคโอเคโอเค เพราะฉะนั้นเราต้อง ไปตามแมว โอเค รอแมวรอแมว มันเห็นแล้วโอเคไป อุ้ย เราต้อง รอตรงนี้ก่อน โอเคไป โอเคตอนนี้วิ่งได้อยู่ โอเคตอนนี้ไม่เห็น แล้วก็กลับไปตรงนี้ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาใหม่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  เก็บอันนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ อ้อมมาตรงนี้ เย้ย ทำไมพี่หันมามอง อย่างนั้นสิพี่ ให้มันได้อย่างนี้ ไปแล้วอ่ะ อ๋อ ลืมซ่อม ซ่อมได้ ไป สุดยอด เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนกันครับเนี่ย เอ๊ะ โอ้ผู้หญิง ขึ้นลงสามเหลี่ยม ตาย ปืน ล็อกเกอร์ ทางแยก ต้นไม้ อันนั้นอะไรอ่ะ เอ๊ะ มันคือประตู ไอสัญลักษณ์ที่ผ่านมาคือไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเลย <laughs> โอเค เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ Infinity Stone อีกแล้ว สีม่วงนี่มัน เรียกว่าอะไรนะ ที่เกี่ยวกับวิญญาณอะมันคืออะไร อ๋อโอ้ เอ๊ะ มันคืออะไร โอ้ ซ่อมสะพานให้แบบถาวรเลยงั้นเหรอ อ๋อ ซ่อมทางนี้ โอเค แล้วก็ไป ปุ๊บ แล้วทีนี้เราต้องเปิดประตูนี้ ประตูขาว ประตูขาวเปิดยังไง ประตูขาวเปิดตรงนี้ ประตูขาวก็ต้องเปิดประตูเขียว ประตูเขียวก็คือเปิดตรงนี้ อ๋อ โอเค ประตูเขียว อ๋อ มันจะมีจังหวะที่ตัวนี้มาแค่แป๊บเดียว โอเค เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราว่างแล้วก็กดอันนี้ได้ แล้วเราก็ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่เรา อ๋อ ต้องกดเปิดประตูนั้น โอเค แล้วเราก็ตามไอ้ตัวนี้ไป กดเข้าไปตรงนี้ โอเค แล้วทีนี้เราก็เดินย้อนกลับมา แล้วก็รอเจ้าตัวนี้ โอเค แล้วก็ไป เปิดประตูขาว เปิดประตูขาวเสร็จ แล้วก็รอเจ้าตัวนี้ เปิดประตูเขียวให้เรา แล้วเราก็ซ่อมเสร็จก็เก็บอันนี้ เก็บอันนี้เสร็จเราก็จะย้อนเวลาป๊าบย้อนกลับมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ โอเค แล้วทีนี้เราก็ต้องไปเปิดประตูแดง โอเค ไปเปิดประตูแดง เอาล่ะ วิ่ง เอ้า ลืม เก็บอันนี้ก่อน เก็บอันนี้ แล้วก็ซ่อมอันนี้ แล้วก็ไป หุ่นยนต์มันอ๋ออยู่แค่ตรงนั้นโอเค ไปแล้วก็กดแดงปุ๊บ แล้วก็ไปตรงนี้ปั๊บ ยืนข้างๆกันเลยวาย ยืนข้างๆไม่ได้ วาย ถอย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 ลูกถอย แล้วเราก็มาตรงนี้แล้วเราก็ ยืนตรงนี้ แล้ว เรา ก็จะไปยังไง อันนี้มันอ๋อโอเคมันม้วนไปทางโน้น <laughs> ไม่ได้จะบ้าเหรอ ย้อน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 อยากย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า อยากทำให้เรื่องของเรามันดีกว่านี้ โอเคไปเก็บอันนู้นก่อนตุ้งดิงตรงหนิงตรงเน่งแนงแนง แล้วก็ดังแนงแนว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 ตรงเน่งน้องแนวแนว ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กโอเคแล้วก็ วาย เอ๊ยังไงนะ เราจะต้อง ถ้าเกิดเรา เปิดสีขาวไม่ได้เราเปิดสีขาวไม่ได้เพราะว่าเราเปิดประตูเขียวไม่ได้ไง คือเปิดประตูเขียวไม่ได้ถ้าประตูฟ้าประตูฟ้า ประตูฟ้าเราจะทำใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ประตูฟ้าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ถ้าเกิดประตู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ที่ผมคิด ให้มันมากความทำไมเนี่ย ทำไมผมไม่ทำแบบเนี้ย พอมันหันไปใช่ไหม เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้า จะคิดให้มากความทำไมวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว ผมรู้แล้วแหละน้องเขาปวดหัวเพราะอะไรอ่ะ เพราะคนเล่นไง คนเล่นมันโง่เลยอ่ะ <laughs> มันคิดมากโอ้โหน้องพี่ขอโทษโอเคปะ คือพี่ผิดไปแล้วอ่ะ โอเคเก็บ Infinity Stone แล้วก็หนึ่งหนึ่งน้องแนวแนวเราเร่งเวลาได้ปะ เอาเราข้ามได้ด้วยนะ เดี๋ยว ดูอันนี้ให้จบแล้วก็ ต่อไปเราจะข้ามละ โอเค เสร็จปุ๊บน้องก็มากดอันนี้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เดินไปปุ๊บแล้วก็หลบซอกแล้วก็วิ่งปรูดไปเลย สุดยอดเลยน้อง ฉลาดมากฉลาดเหมือนพี่เลยไม่น้องน่ะฉลาดแต่พี่น่ะโง่ ได้กลงมาละ โอเค นี่จบ chapter 1พอดีเลย ใช่ไหม ใช่ จบ chapter 1พอดีเลย ว้าว เอากรงมาใส่บ่อ เอากรงมาใส่บ่อ วิ่ง นาฬิกา 3 อัน 1 chapter ได้ 3 อัน 1 2 ก็ 4 3 12 พอดีเนาะ โอเค โอเค ก็เวลาคลิปละ1 chapter แล้วกันเนาะ ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้างั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า